สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่อง Pipe Inspection Camera System นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องปฏิบัติการตรวจสอบภายในท่อครับ ก็มีอุปกรณ์หลักๆ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง คือหัวกล้อง แล้วก็มีตัว Connect ตัวเชื่อมต่อกับสาย การ์ดไฟเบอร์ครับ เคเบิล wire ครับไอตัวสาย แล้วก็มีตัวบล็อก control ครับ control box ตัวนี้ตัว selector มีตัวเลือกคือมีชาร์จ off มี on ด้วยแบตเตอรี่ แล้วก็มี on วิดีโอนะครับ เพื่อฉายภาพขึ้นหน้าจอที่ลูกค้าต้องการครับ นี้มีแจ็ค สายแจ็คเสียบเชื่อมต่อกับเคเบิล wire นะครับ ตัวสายกล้องนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวจัดเก็บรูปภาพ ตัวนี้ตัวจัดเก็บถ่ายวิดีโอครับ อันนี้ปุ่ม back หรือปุ่มกลับ ปุ่มนี้เป็น record หรือปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับ อันนี้ปุ่ม reset อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วย การวัดระยะ ของสายเคเบิล wire ครับ อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นหรือซูม อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนลงหรือซูม ซูมออก ซูมเข้าซูมออกนะครับ ปุ่มฝั่งนี้เลื่อนฝั่งขวาฝั่งซ้าย ฝั่งนี้มีปุ่มเริ่ม ปุ่มหยุด หรือปุ่มตกลง ปุ่มถ่ายรูปอยู่ในปุ่มกลางนะครับ volume ของแสงเป็น selector ปรับ ปรับแสงความสว่าง ช่องเสียบพอร์ต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีข้างข้างๆมีมีสายที่ชาร์จครับ รูชาร์จ แล้วก็มีเสียบไมค์แจ็ค เสียบหูฟัง แล้วก็มี ยู เอส บี แล้วก็มีการ์ดนะครับ ในนี้ก็ที่แถมมามีประมาณแปด แปดจุดครับบล็อกก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวม้วนสายนี่นะครับ เป็นรีโมทคอนโทรลตัวหัวกล้องนะครับ เราเรา control รีโมทตัวนี้ได้ แล้วก็บล็อก control ตัวที่นี่นะครับ คือการ control รีโมทเพื่อควบคุม หัวของกล้องนะครับ มีแกน Y กับแกน X นะครับ นี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับของตัว หัวกล้องเพื่อความสะดวก ของลูกค้านะครับ ท่านใดที่ มีหน้างานที่ไม่สะดวกภายในการเดินเดินทางของหัวกล้องจะมาใส่อุปกรณ์ตัวนี้เพื่อภายในท่อนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตามขนาดมีที่แถมมามีสองขนาด นะครับ นี้ เป็นแกนแกน X หมุนได้ร้อย ร้อยแปดสิบองศา แต่แกน Y ได้ร้อยแปดสิบ องศาครับ แล้วก็มี ตัวหมุนแบบอัตโนมัติ
เพื่อตรวจสอบ สิ่งรอบ รอบภายในข้างในที่เราที่ลูกค้าจะส่องครับ
แล้วก็มีตัวนี้เป็นปุ่มโฟกัส โฟกัสข้างหลังข้างหน้าครับ สองตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม แสงสว่างครับ เพื่อตัวนี้นะครับประมาณ มีห้า step นะครับ อย่างอื่นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวในการ control นะครับ ถ้า เราเลือก ซี ห้าสิบ รีโมทของเราจะ control ไม่ได้นะ control ได้แต่ตัว control box ตัวกล่อง control ที่อธิบายแล้ว อุปกรณ์วัดระยะของสายนะครับ ของตัวอุปกรณ์ในในเครื่องนี้ เพื่อไปบอกระยะครับ ก็ หมดก็มีประมาณนี้
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ